ครับกับสวัสดี FC ของเซียนนาดีทุกท่านนะครับเด้อรอบนี้ก็ มาคุยกันหลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับเด้อ <coughs> คาดว่าพี่น้องคือสิบ่ถูกดอกครับตัวเลขบ่เข้านะครับรอบ เมื่อคืนครับ รอบ <coughs> 2 ทุ่มครึ่งครับบ่เข้า แต่ว่า78ของเซียนนาดี FC โทรมาว่า มันไปเข้าทาง อุบลนะครับเลขล่าง อันนี้เซียนนาดีก็บ่รู้คือกันนะครับว่าเพิ่น แต่ละทางแต่ละเขต เขาเอาตัวเลขชุดใดไปออกชุดใดอันนี้เซียนนาดีก็ บ่ทันได้เข้าใจนะครับ แต่ว่ามันออกคู่หน้านะครับออกคู่หน้า ออกคู่หน้า78กับ78ตรงๆครับ เพิ่นได้โทรมาว่า โชคหมันอยู่เด้อเซียนนาดี ทางอุบลเขาล่างตรงๆว่าซั่นว่า ครับอันนี้ ก็บ่รู้คือกันนะครับว่าเขา ทางอุบลหรือทางใดก็อย่าเอาตัวเลขชุดใดไปออกเป็นเลขบนเลขล่างเลข อันนี้เซียนนาดีก็ บ่เข้าใจนะครับ FC ก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่าเพิ่นเอาตัวเลขทางอุบลเอาตัวเลขคู่หน้ามาเป็นเลขล่าง อันนี้ ทางอุบลไชโยเลยครับว่าเลขออก78เลขล่างครับ ครับก็มาเบิ่งตัวเลขนำกันนะครับได้หลังหวยออกแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักอาจารย์ใดสิเข้าสิหลุดเฮาก็มาเบิ่งไปนำกันนะครับ <coughs> ครับอันนี้ก็ผลหวยลาวออกเมื่อคืนนะครับเด้อผลหวยลาวออกเมื่อคืนนี่ก็780 908เด้อครับ ส่วนเลขท้าย3ตัว908ครับ <coughs> เลขล่างออก09นะครับ ครับขอโทษขออภัย FC อีกรอบหนึงนะครับเด้อตัวเลขบ่เข้าก็ เซียนนาดีก็คิดนำครับคิดนำ FC ทุกคนครับเพราะว่าการลงทุนมันก็ต้อง ผิดพลาดนะครับก็เลยเฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาค่อย ได้อกหักไปนำกันนะครับ ครับเฮาก็มาสรุปอาจารย์แรกนะครับ หวยลาวพัฒนาของศิษย์ปู่ย่างค่ำครับก็ เขาแต่เลขวิ่งนะครับเลขวิ่งเพิ่น เขาแต่เลขวิ่งครับวิ่ง2กับ9ตัวเพิ่นเด่น2นะครับ มาเขาเลขวิ่ง9นะครับ ส่วนเพิ่นจับคู่ให้นี่ก็ หลุดครับถือว่าหลุด <coughs> ครับก็ตามอาจารย์ต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นของพ่อแหล่นะครับเด้อของพ่อแหล่ ของพ่อแหล่คนนอนนาครับพ่อแหล่คนนอนนาก็ สำหรับลาวพัฒนาของพ่อแหล่นี่ก็ เพิ่นให้วิ่งบน2กับ7นะครับเพิ่นเด่น7จับคู่ให้ก็บ่เข้าจักคู่นะครับ ก็ ครับขอโทษขออภัย FC นะครับแทนพ่อแหล่ ครับที่ตัวเลขบ่เข้าเฮาก็สุดความสามารถของ แต่ละอาจารย์เพิ่นครับเพิ่นก็ บ่มีไผบ่อยากให้เข้านะครับตัวเลข แต่ละอาจารย์ ครับเฮาก็มาตามต่อของปู่โคราชครับ ปู่โคราชนะครับปู่โคราชเพิ่นให้มา สูตรบนนะครับวิ่ง2ก็ จับปูให้ก็40 50 60 41 51 61 42 52 62ครับบ่เข้านะครับหลุด ส่วนสูตรล่างนะครับวิ่งรูด8เขาแต่เลขวิ่งนะครับเด้อ เขาแต่เลขวิ่ง8นะครับ เขาแต่เลขวิ่ง8ส่วนชุดจับคู่ให้กะบ่เขานะครับ เพิ่นก็สุดความสามารถของเพิ่นคือกันล่ะครับเพิ่นก็นำเสนอมาให้พี่ให้น้องเฮา อยากให้ถูกกันทุกคนมันก็มีผิดพลาดเนาะครับเนาะ ครับก็มาตามต่ออาจารย์ต่อไปครับ อันนี้ก็ของเซียนปาตานนะครับ เซียนปาตานครับ ครับของเซียนปาตานก็ บนล่างวิ่งรูดหากับ6นะครับจุดจับคู่ให้เพิ่น จับคู่ให้นะครับ ก็57 58 59เพิ่นเด่นให้58 59ก็หลุดไปนะครับ67 68 69ครับ77 78 79ก็มาเข้า คู่หน้ามันไปอยู่คู่หน้าครับนี่ตัวนี้ไปอยู่คู่หน้านี่78นี่ครับไปอยู่คู่หน้าก็ถือว่าไปเขาเรียกทางอุบลนะครับเรียก ล่างทางอุบลเพิ่นครับ ครับก็กราบขอโทษขออภัย FC คือกันนะครับเด้อ บ่เข้าก็เป็นเรื่อง ก็สิว่าเรื่องธรรมดาก็ได้ครับแต่ว่า สำหรับ อาจารย์แต่ละอาจารย์เพิ่นก็ผิดหวังไปคือกันครับเพิ่น เรียกบ่เข้าเพิ่นก็ผิดหวังไป คือกันกับ FC เด้อครับเพิ่นก็อยากให้ตัวเลขมาให้มันแม่นๆมันก็สุดวิสัยแล้วครับ <coughs> ครับ ตามต่อก็คือลาวพัฒนาปู07นะครับสูตรบนวิ่ง0นะครับวิ่ง0กับเข้า0ครับ เข้านะครับเรียกวิ่ง 0ส่วนจับคู่68 78 88ครับ69 79 89ส่วนสุดนี้ไปเขาทางอุบลคือเก่าเด้อครับเด้อ78 78เพิ่นไปเขาเรียกล่างทางอุบลครับ60 70 80ครับ60 70 80มาเขาโตกลับนะครับ เขาล่างนะครับเขาล่างตรงๆโอ้ ไพ่ครับเขาล่างตัวกลับเด้อครับเด้อ เขาล่างตัวกลับแล้วก็สูตรล่างครับสูตรล่างวิ่ง7ครับ วิ่ง7ก็ บ่เขานะครับสูตรล่างบ่เขา เพิ่นจับคู่ให้ก็มี65 75 85 66 76 86นะครับ67มาส้นกัน2อันนี่ครับ67นี่ มันก็เป็นตะมาครับแต่ว่าบ่มาตัวเลข77แล้วก็87ครับ ก็มาเขา ตัวกลับของ ทางอุบลครับสูตรล่างของทางอุบลครับ ปรากฏว่าเลขปู07เข้าอาจารย์เดียวเด้อครับเด้อ เข้าล่าง80นะครับตัวกลับนะครับก็ถือว่าแม่นนะครับเด้อ <coughs> ครับก็ FC ก็สังเกตให้ดีนะครับว่าตัวเลข แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักนี่ ส่วนมากของปู่07ที่เขาบนนะครับเขาบน ที่เขาบนมาตลอดครับเซียนนาดี ตามซ้อมๆเบิ่งตามวิเคราะห์เบิ่งครับ ก็มาเขาบนนะครับ ครับก็ ส่วนตัวเลขของพ่อแต้มนะครับพ่อแต้มนี่เซียนนาดีกับ บ่ได้จดลงใส่กระดาษนะครับเพราะว่าไปถ่ายทำสดน้ำเพิ่น ถ่ายทำสดน้ำเพิ่นก็บ่เข้านะครับเพราะว่าเซียนนาดีเบิ่งข้อมูลแล้วก็บ่เข้านะครับของพ่อแต้ม แต่ว่าเลขล่างสิเข้าสิหลุดเดี๋ยวผมเบิ่งข้อมูลอีกทีหนึ่งครับ ครับส่วนตัวเลขวิ่งของพ่อแต้มก็ เพิ่นวิ่ง8กับ9เด้อครับเด้อ ครับเพิ่นวิ่งให้8กับ9ครับ ก็เข้าแต่เลขวิ่งครับสุดจับคู่ให้ก็บ่เข้าก็ถือว่าหลุดนะครับเข้าแต่เลขวิ่งครับ วิ่ง8กับ9เข้าทั้ง2ตัวนะครับบนล่างครับของพ่อแต้มเข้าเลขวิ่งครับสายวิ่งสายหลุด เลขวิ่งพ่อแต้มแม่นนะครับก็แม่นคือกันแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่มีศูนย์นะครับ บ่มีศูนย์จักตัวก็เลย สุดจับคู่ก็เลยหลุดไปนะครับ ครับก็มาตามต่อของ สุดท้ายนี่ก็ของคือเซียนนาดีนะครับเด้อ เซียนนาดี ครับ อันนี้ก็ของเซียนนาดีนะครับก็วิ่ง7กับ6ก็คือ ครับจับคู่ให้ก็บ่เข้านะครับ จับคู่สุดจับคู่ก็ไปเข้าเลขลาวทางอุบลคือเก่าครับ78จับคู่ให้ เข้าตั้งแต่ นี่นะครับ78ไปเข้าทางอุบลนะครับเลขล่างครับ ครับก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเฮาอีกรอบหนึงนะครับชุดโค้งสุดท้ายชุดสรุปโค้งสุดท้ายของเซียนนาดีก็บ่เข้าครับ ก็ถือว่า บ่เข้านะครับ เสียใจอยู่ครับเสียใจนำ ว่า FC เฮาบ่ได้เงินนะครับบ่ได้โชคบ่ได้หยังในรอบนี้นะครับ ก็มาตามต่อกันอีกครับสำหรับลาวพัฒนารอบต่อไปเซียนนาดีคลิปต่อไปนะครับเซียนนาดีจะลงเลข ลาวพัฒนาให้ ของวันศุกร์ ที่ 7นะครับวันศุกร์ที่7ครับ มาเจอกันครับรอบวันศุกร์ที่7ก็ขอให้ FC ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับเพราะว่าบางที่ก็มีเข้าบางที่ก็มีหลุดครับถ้าได้เข้ามาแล้วก็มีโอกาสหลุดครับ แต่ว่าถ้าได้หลุดแล้วก็มีโอกาสเข้านะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาครับครับคลิปนี้เซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ